สวัสดีครับ วันนี้จะมาหาของกินนะครับ เสร็จจากโกยลูกรังแล้วครับวันนี้จะมาหากินตอนเที่ยงครับ อยากกินอะไรส้มๆครับ มาดูกันครับ นู่น เห็นไหมครับเพื่อนๆมะยมครับมะยมบ้านผมต้องทำที่สอยแบบนี้เลยนะครับ ไม้ยาวครึ่งลึง ดูกันเลยครับ จะ ผลิผลสำเร็จเปล่าครับ มะยมบ้านผมจะกินยากหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ กินลำบากหน่อยครับต้นสูง นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปตำกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมตอนเราตำนะครับผม เดี๋ยวจะตำแซ่บๆให้ดูครับ วันนี้ไม่ได้ออกทุ่งออกท่าออกป่าออกดงครับ วันนี้อยู่ บ้านครับ เดี๋ยวเราจะมาตำให้ดูกันนะครับผม ได้มา จำนวนหนึ่งนะครับผม มันไม่ค่อยดกเท่าไหร่ครับ บักเสียบ หรือว่าน้อยหนา นี่ครับ อยู่ บ้านนอกคอกนาก็มันเป็นแบบนี้นะครับ หากินง่าย ไม่เหมือนอยู่เมืองกรุงครับ ต้องซื้อหมดทุกอย่าง อยู่นี่ พอได้อยู่ได้กินครับผม เดี๋ยวไปตำมะยมกันนะครับ อันนี้ก็ จะตำครับ ใส่พริกเท่านี้ครับ ใส่มะยมลงไปครับ ค่อยๆตำนะครับ มันจะสีกกระเด็นใส่ครับ นี่ครับ ทำแบบนี้แล้วนะครับ จะแหลกครับ ใส่น้ำตาล ช้อนครึ่ง ใส่ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่พอประมาณครับ หัวมันจะโกนครับ ใส่กะปินิดนึง แล้วก็ตามด้วย น้ำปลาร้า3 ช้อน น้ำปลานิดหน่อย นี่ครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆ อาหารตอนเที่ยงครับผม ตำมะยม หรือตำหมักยม หาง่ายๆครับจาก สวนในบ้านเองครับผม ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้พอเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ